เกาะกันให้ดีนะได้ที่ได้ทางโชเฟอร์ครับจัดไป เอาว่ายังไงสาวสวยนุ่มหล่อนะบนยกสูงครับหมุนยาวไป ร้อยเอ็ดรอบนี้ยาวไปไว้ยาวไปไว้ร้อยเอ็ดเว้ย เอาไว้ยังไงนุ่มหล่อสาวสวยได้บนร้อยเอ็ดรอบนี้ขอเสียงคนน่ารักน่ารักหน่อยได้ไหม โชว์ โชว์ ยังไหวไปต่อครับตุ้มหล่อสาวสวยยกซ้ายอีกทีครับยกสูงยาวไป ยังไหวไปต่อจัดไปครับรอบนี้ขับยาวไปไว้ เป็นยังไงหนุ่มหล่อสาวสวยนะบนเก็บทรงได้ไหมอุ้ย ดาเอาปอดลิ้นปอดลิ้นสิบเจ็ดสิบแปดทำหน้าเหมือนปวดขี้เลยเว้ย เก็บทรงได้ไว้ปอดลิ้นไว้คุณนึกว่าปวดขี้โอ้ย ไม่มีแบบเพิร์ดกับพระอ้อมไม่เปลี่ยนนะบอกไว้ก่อน เอาไว้ยังไงรอบนี้ยังไหวหรือเปล่า ชัวโอ้ยเสื้อแดงกูสลบขาบอกไปเลยเว้ยบอกเบอร์สิบแปดเว้ย ดูแลน้องเสื้อแดงหน่อยเว้ยเบอร์สิบแปดเว้ย โอ้ยสลบไปแล้วมั้งพับไปเลยด้วย ลองไปมามาเยี่ยมต้นซื้อมาซื้อหน่อยสำรองที่นั่งเข้ามาเลยแล้วดับเบิลเซลฟี่กันได้ครับพักหายใจคอซะหน่อยกูไปห่วงอยู่คนเดียวเบอร์สิบแปดเสื้อแดงนี่ เอาพร้อมแล้วหรือยังครับพร้อมแล้วเลยกันต่อเนื่องโค้งที่สองอ่ะโค้งสุดท้าย stage สองยาวไป เอาแล้วไงเอาแล้วไงรอบนี้จัดไปเว้ย โอ้ยเสื้อแดงกูมองมึงอยู่คนเดียวแล้วเก็บทรงได้ไหมเฮ้ย โอ้ยล่ะ ถ้าจับ safety แต่ละคนผมนึกว่าโหนสองแถวเกาะสองแถวอยู่หน้าปากซอยปะทอง โชว์ เอายังไหวไปต่อครับนุ่มรอสาวสวยแถมมีรอยโชเฟอร์ยกสูงอีกนิด ลองไปไปเพิ่มเติมเข้ามาเลยแล้ว รถสุดกันได้ครับแดดแล้วลมตกแบบนี้นั่งกันยาวๆไปเลยทีเดียว บอกไว้เลยบัตรหนึ่งใบคุ้มค่าคุ้มราคาครับนั่งถึงกับหน้าสั่นเป็นระบำแขกไปเลยนะครับ เอาวะยังไงนะมาพอหรือยัง พอหรือยังเสื้อแดงกูถามเสื้อแดงก่อนเว้ย เอาพอหรือยังเสื้อแดงสุดละ โอ้ยไม่ตอบด้วยเลย ทำหน้านิ่ง อาโชเฟอร์แถมหน่อย ระหว่างรอสมาชิกใหม่อ่ะสมาชิกใหม่ด้านหน้าซื้อบัตรซื้อตั๋วรถสนุกเข้ามาเลยเลยสนุกกันได้ครับเดี๋ยวต่อเนื่องครับยกสูงยาวไปเลย เอาแถมหน่อยเว้ยจัดไปคนอื่นบอกซวยเลยกู จะได้ลงอยู่แล้วเชียว ไอ้เสื้อแดงก็ไม่ตอบเขาด้วยว่าจะเอาหรือไม่เอาจะพอหรือไม่พอเขาเล่นแถมมาใช่ไหม โอเคครับรอบนี้ thank you มากๆครับหมดรอบต่อไปขอบคุณหลายๆด้วยนะบอลจ๋า ลองไปไปร่วมสู่ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าสนามเขามาเลยทีเดียว ลองไปไปจะเปิดให้บริการนะครับสนใจสนใจคำรถสุขซื้อบัตรสำรองที่นั่งเข้ามาเลยนะ รอบนี้ขอบคุณมากๆทีครับหมดรอบจอดป้ายเลยนะ thank you หลายๆ โชว์โชว์ เอามาเลยเพิ่มเติมรถสุขรอบบ่ายบ่ายสนใจสนใจครับซื้อบัตรสำรองที่นั่งเข้ามาเลยแล้วด้านบนกำลังจะลงแล้วเด้อโอเคครับรอบนี้ครับ